เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้มีการเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร สมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี พุทธศักราช 2568 โดยนายพิพัฒน์ จงมีความสุข ประธานสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้เป็นผู้เปิดการประชุมอย่างเป็นทางการ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ มีวาระสำคัญได้แก่ การรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร สมัยสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2567 และสมัยวิสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2567 ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบ รายงานดังกล่าว นายวุฒิชัย สุภอาจพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารชุดใหม่ ได้แก่ นายณัฐพล เหลาเจริญ รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร นางสศิธร สิริพงษ์ และนางสาวธัญชนก สุภอาจพานิช เลขานุการ นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ได้แนะนำตัวต่อที่ประชุม จากนั้น นายวุฒิชัย ได้แถลงนโยบายการพัฒนาเมือง ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ ชุมชนมีสุข เศรษฐกิจก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล โดยเน้นแนวคิดหลัก เมืองสมาร์ทซิตี้ ซึ่งประกอบด้วยเมืองทันสมัย สะดวกปลอดภัย และสุขภาพดี พร้อมทั้งนโยบายการพัฒนาในหลายด้าน เช่น ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม การศึกษา เศรษฐกิจฐานราก คุณภาพชีวิต และการเสริมสร้างความปลอดภัยในสังคม นายวุฒิชัย สุภอาจพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ยังได้กล่าวว่าตนหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับความร่วมมือจากสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และประชาชน ในการสนับสนุนการทำงานของคณะผู้บริหารชุดใหม่ เพื่อพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร อย่างเป็นรูปธรรม สร้างความเจริญและความสุขให้กับประชาชน ในพื้นที่อย่างแท้จริง
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาเทศบาลที่เคารพและท่านสมาชิกสภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมนายวุฒิชัยสุภอาจพานิชนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรขออนุญาตนำเรียนต่อท่านประธานสภาโดยสืบเนื่องจากผลของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ผมได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนให้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเป็นระยะเวลา 4 ปี ดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ตามอำนาจหน้าที่และเจตนารมณ์ของประชาชน ผมได้กำหนดหลักการและแนวนโยบายไว้หลายประการ ผมจึงขออนุญาตท่านประธานนำเรียนแถลงต่อสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรไว้ดังต่อไปนี้ แนวทางที่ 1 ยึดหลักการมีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมดำเนินการ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของท้องถิ่น แนวทางที่ 2 ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในการบริหารงานอย่างจริงจัง แนวทางที่ 3 ยึดหลักการบริหารงานภายใต้โครงสร้างและยุทธศาสตร์ การพัฒนาของท้องถิ่น ตามที่กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นได้กำหนดไว้ พร้อมทั้งดำเนินการตามแนวนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและของรัฐบาลเป็นสำคัญ แนวทางที่ 4 ยึดหลักการบริหารงานแบบบูรณาการกำหนดให้เทศบาลเมืองกำแพงเพชรเป็นแกนกลางในการพัฒนานำการขับเคลื่อนกลไกทุกภาคส่วน ร่วมประสานการแก้ไขปัญหาของท้องถิ่น ทั้งนี้การบริหารงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ผมได้กำหนดแนวนโยบาย ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เมืองน่าอยู่ ชุมชนมีความสุข เศรษฐกิจก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล โดยมีข้อนโยบาย ภายใต้แนวคิดหลักคือ Smart City ได้แก่ เมืองทันสมัย เมืองสะดวกปลอดภัย และเมืองสุขภาพดี ประกอบด้วย นโยบายพัฒนาเมือง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. ส่งเสริมโครงการจัดหาไฟฟ้าส่องสว่างประหยัดพลังงาน 2. จัดทำโครงการปรับปรุงแนวตลิ่งริมแม่น้ำปิง 3. หาแนวทางการใช้ประโยชน์และพัฒนาเกาะกลางแม่น้ำปิง 4. ส่งเสริมแนวการทางปรับปรุงผังเมืองที่ชัดเจน 5. พัฒนาการป้องกันน้ำท่วมแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน 6. พัฒนาสถานที่ริมแม่น้ำปิง ให้มีกิจกรรมและนันทนาการหลากหลาย 7. ส่งเสริมโครงสร้างป้องกันและแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 นโยบายด้านการศึกษา อนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นและการท่องเที่ยว 1. ร่วมปรับวิสัยทัศน์ใหม่ กำหนดอนาคตของสถานศึกษาในสังกัด 2. เพิ่มสีสันอาคารสถานที่ และประสิทธิภาพด้านการบริการในสถานศึกษา 3. พัฒนาบุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนทุกระดับ พร้อมสนับสนุนโครงการช้างเผือก 4. ปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองพัฒนา จุดเช็คอินส่งเสริมการท่องเที่ยวและบริการ 5. ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวตามประเพณีท้องถิ่น 6. ส่งเสริมการจัดทำโครงการเพื่อเสริมสร้าง อนุรักษ์ ฟื้นฟูประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป นโยบายด้านเศรษฐกิจฐานรากความเข้มแข็งของชุมชน 1. ปรับปรุงอาคารตลาดการค้าให้ทันสมัย 2. พัฒนาการจัดเก็บภาษีรายได้ให้มีประสิทธิภาพ 3. ส่งเสริมโครงการฝึกอาชีพชุมชนและการตลาด 4. สนับสนุนการพัฒนาการทำงานของคณะกรรมการชุมชน 5. สนับสนุนกิจการอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาล หรืออสม.ให้มีเครือข่ายเข้มแข็ง 6. การพัฒนาศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน นโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเมืองน่าอยู่ 1. เพิ่มสวนสาธารณะ สนามกีฬา และลานนันทนาการ 2. จัดทำโครงการดูแลเด็ก สตรี ผู้สูงอายุอย่างทั่วถึงเท่าเทียม 3. พัฒนาการบริการสาธารณะให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น 4. สนับสนุนการบริการโรงพยาบาลชุมชน เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดี 5. เสริมสร้างแนวคิดโครงการชุมชนปลอดโรคประชาชนปลอดภัย นโยบายการเสริมสร้างความปลอดภัยและสมานฉันท์ในสังคม 1. จัดทำโครงการพัฒนาระบบการจราจรที่ทันสมัย 2. ส่งเสริมการจัดให้มีกล้อง CCTV ทั่วถึงเพื่อความปลอดภัยในทุกชุมชน 3. พัฒนาการจัดระเบียบบ้านเมือง และการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นโยบายการบริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล 1. การพัฒนาหน่วยงานให้มีระบบงานบริการที่ทันสมัย 2. ส่งเสริมโครงการอำนวยความสะดวก ให้หน่วยงานมีระบบบริการที่ดีมีประสิทธิภาพ 3. พัฒนาการสื่อสารทุกแพลตฟอร์ม เพื่อการเข้าถึงของประชาชน 4. ส่งเสริมการเรียนรู้อบรมเพื่อพัฒนางานของชุมชน และบุคลากรทุกหน่วยงาน ด้วยแนวคิดนี้การสร้างเมืองให้น่าอยู่ตามแนวนโยบายนั้นคือ การทำให้เมืองทันสมัย สะดวก ปลอดภัย คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ ประชาชนมีงานทำ ลูกหลานเติบโตมีการศึกษาที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้ จากหลักการและแนวนโยบายที่แถลงมานั้น ผมในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร จะยึดเป็นแนวทางในการบริหารงานเทศบาล และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านประธานสภาเทศบาล ท่านสมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรทุกหน่วยงานจะได้ให้ความอนุเคราะห์และให้ความร่วมมือร่วมใจ สนับสนุนการทำงานของคณะผู้บริหารเทศบาลชุดนี้ ให้สามารถดำเนินงานตามหลักการและแนวนโยบายดังกล่าว จนบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการนำไปสู่การพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างความเจริญและสร้างความผาสุกให้ประชาชนของเราอย่างแท้จริง จึงนำเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณครับ